จะสัมภาษณ์สาม สีพี่น้องหน่อยนะครับ เห็นบอกวันนี้ทำพาสต้า ใครเป็นคนต้นคิดในการทำพาสต้า คุณณพล
คนนี้เลยค่ะ
คนนี้นะครับ ไหนครับนี่นี่เหรอฮะที่ทำออกมาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ถามจริงๆนี่มันพาสต้าหรือมันอะไร
พาสต้า
มันน้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเขาใส่ใส่ใส่ให้หมดไป
เหรอ ไม่ใช่มักกะโรนีนะหรือยังไง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างครับเนี่ยที่ทำเป็น
ก็มีเส้นมีแฮมแล้วก็มี white sauce
white sauce ด้วย white sauce นี่เราทำเองหรือต้องซื้อมา
ทำเองก็ได้ซื้อมาก็คงไม่มีขาย
แล้วสูตรของเรานี่ใช้ใช้ยังไง
สูตรสูตรของเราก็คือ ก็ไม่รู้ ไปดูเข้ามาอีกทีหนึ่ง ทำตามเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงไปดูเอาเองในเน็ต
แล้วมันเป็นยังไงหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติเอา
เปรี้ยว
นะคนทำเปรี้ยว เหรอ
เขาใส่ไวน์เขาใส่ไวน์คุณภาพมันจะหวานแต่เราใส่สปายไม่มีเงินซื้อมันก็เลยเปรี้ยว
พาสต้าบ้านใครนะใช้สปายไวน์คูลเลอร์คูลเลอร์
มันก็ไวน์เหมือนกันนั่นแหละ
เอาแล้วนี่คนคนนี้ คุณเฟิร์น ทำอะไรเนี่ยตำส้มตำ
ใช่
โอ้ครกกับคนนี่มันไม่ใกล้เคียงกันเลยนะ <laughs> ถามจริงๆนั่นนั่นนั่น ฝานมะนาวหรือว่าเลื่อยมะนาว
แล้วแต่จะเรียก
นะแต่จะเรียก เอาลูกหลานแต่ละคนนะครับก็สนุกสนาน อ่าน้องฝ้ายทำอะไรลูก
ผัดผักค่ะ
อ๋อจะผัดบรอกโคลี เอาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็น ช่วงเวลาของ พี่น้องเขามาพบกันเนื่องจากว่าน้ำท่วมที่กรุงเทพนะครับ สองสีพี่น้องนี่ก็อยู่ที่หลักสี่กรุงเทพส่วนคุณณพลก็อยู่ที่ยโสธร เราก็ใช้เวลา ว่างๆช่วงนี้ตามภาษา พี่น้องนะครับ ดูเขาตำส้มตำคุณเฟิร์นเอาอร่อยไหมลูก รสชาติเป็นไงเฟิร์น หืม ว่าไง <laughs> ไม่มองกล้องเลยเว้ย <laughs> เอา <laughs> เติมเข้าไป สุกแล้วล่ะ